ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet 091 010 5266 ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวล บทที่ 556 พลังแห่งฝูง ในไม่ช้าแมลงกลุ่มที่2ก็พุ่งทะยานเข้ามาราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกราก แนวปราการของนครสวงสวรรค์เปิดขึ้นอีกครั้งเพื่อกำจัดแมลงเหล่านั้น และครั้งนี้ยังนับว่าง่ายดายนัก ระลอกที่ 3 ระลอกที่ 4 เมื่อแมลงเปิดการจู่โจมระลอกที่ 7 ในที่สุดผู้บัญชาการแนวหน้าของนครสวงสวรรค์ก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทุกครั้งที่กำจัดแมลงเหล่านี้คลื่นลูกต่อๆไปก็สามารถอยู่ได้นานขึ้นในการโจมตีเช่นเดิม เนื่องจากเวลาค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างเชื่องช้าดังนั้นผู้บัญชาการจึงไม่ทันสังเกตเห็นในคราวแรก อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ระลอกที่ 7 แมลงเหล่านี้สามารถอยู่ได้นานเป็น2เท่าของแมลงในชุดแรก ภายใต้พลังของค่ายอาคมสังหาร พวกมันกำลังวิวัฒนาการ หลังจากได้รับรายงานสถานการณ์จากผู้บัญชาการแนวหน้า หงหลิงสัมผัสได้ถึงความขมขื่นในใจที่ไม่ได้สัมผัสมานานกว่าหลายปี สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับแมลงพวกนี้คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และเปลี่ยนแปลงการโจมตีเห็นได้ชัดว่าสัตว์ร้ายเหล่านี้เรียนรู้วิธีสร้างผลประโยชน์ให้ตนเอง คลื่นของกองกำลังที่พวกมันส่งออกมาล้วนแต่เป็นแมลงที่อ่อนแอที่สุด แต่อย่างไรแล้วเราต้องป้องกันและฆ่าพวกมันทั้งหมด ป้องกันไม่ให้พวกมันมีโอกาสพัฒนา แมลงเหล่านี้ต่อสู้มาตลอดเส้นทาง และพวกมันวิวัฒนาการความแข็งแกร่งมาหลายรอบแล้ว ซึ่งแต่ละตัวย่อมแข็งแกร่งเหนือกว่าเหล่าแมลงที่เป็นตัวอ่อน ตอนนี้พวกมันมีพลังใกล้เคียงหุ่นกลปฐมภูมิประดิษฐ์แห่งราชสำนักหุ่นกลภายในห้วงแห่งความว่างเปล่า ยากที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะหากหุ่นกลและแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าต่อสู้กันในรูปแบบตัวต่อตัว หากปล่อยให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ดำรงอยู่ต่อไป มันย่อมสร้างหายนะยิ่งใหญ่แน่นอน เพราะจากการค้นคว้าของมหาเทพหุ่นกลแล้ว ความสามารถในการขยายเผ่าพันธุ์ของพวกมันนั้นแข็งแกร่งมาก หากแมลงเหล่านี้ไปหลอมรวมกับเผ่าพันธุ์ใด ต่อให้มีพวกมันเพียงหนึ่งตัวมันก็สามารถขยายเผ่าพันธุ์ให้แพร่กระจายออกไปดังดอกไม้บานสะพรั่ง รอสักครู่ หงหลิงส่งคำสั่งนี้กลับไปยังหอคอยบัญชาการแนวหน้า จากนั้นเขาก็เชื่อมต่อการสื่อสารกับเล่อเจิ้นเทียน ฝ่าบาทโปรดส่งกองกำลังอาจารย์อสูรออกมาเพื่อช่วยเหลือแนวหน้าเถิดขอรับ จุลภาคภายในแนวหน้ากองกำลังทหารที่ได้รับการตอบกลับจากศูนย์บัญชาการนครสวงสวรรค์ยังคงยืนหยัดในแนวป้องกันโดยพึ่งพาการจัดการค่ายอาคมสังหารที่ถูกก่อสร้างขึ้นโดยเหล่าเซียน กองทหารเหล่านี้อาจกล่าวได้ว่ามีอัตราการสูญเสียในสนามรบที่น้อยที่สุดในรอบหลายปี เมื่อเผชิญหน้ากับแมลงนับไม่ถ้วนที่มีพลังเทียบเท่ามหาเทพหุ่นกล ความเสียหายในการต่อสู้คราวนี้ของพวกเขายังคงเป็นศูนย์ เมื่อเผชิญกับผลลัพธ์เช่นนี้ทุกคนในกองทัพอดไม่ได้ที่จะมีความสุข เพราะในแนวหน้าที่สามารถมองดูด้วยตาเปล่านั้น ยิ่งสามารถป้องกันเหล่าแมลงได้นานขึ้นเรื่อยๆภายใต้พลังศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งยังมีพลังปราณที่แท้จริงจากค่ายอาคมสังหาร ปราณกระบี่ทรงพลังยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งสามารถต่อต้านได้นานมากขึ้น ในเวลานี้บริเวณระยะห่างกว่า500ลี้จากแนวป้องกันนั้น จู่ๆแมลงยักษ์เหล่านั้นก็ปลดปล่อยพลังมหาศาลออกจากใต้ปีกอันทรงพลัง มันพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วราวกับจรวด และเข้าสู่แนวป้องกันได้สำเร็จ จนเข้ามาถึงระยะยิงของยุทธภัณฑ์ของเรือเหาะที่จอดรออยู่ โชคดีที่วัตถุเวทตรวจจับการยิงของกองทัพนครสวงสวรรค์ยังทันสมัยอยู่มาก เมื่อแมลงยักษ์พุ่งเข้ามามันจึงรีบปลดปล่อยกระสุนทรงพลังออกไปทันที พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน มิฉะนั้นหากปล่อยให้พวกมันเข้ามาใกล้ระยะของปืน เรือนี้คงไม่อาจต่อต้านพวกมันไว้ได้ เมื่อเห็นฉากเช่นนี้สมาชิกทุกคนของกองทัพราวกับจมอยู่ใต้น้ำ ภาพตรงหน้าของพวกเขาคือแมลงขนาดยักษ์ไร้สิ้นสุด กว้างใหญ่ราวกับมหาสมุทรและเบื้องหลังของพวกเขาคือบ้านเกิดสุดแสนจะหวงแหน และไม่มีการป้องกันใดมากนักเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้พวกเขาทราบดีว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวถอยหลัง สถานการณ์การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ร่างของแมลงยักษ์ค่อยๆแปรเปลี่ยนมันทรงพลังยิ่งขึ้นและพลังแห่งยันบนเปลือกแข็งของมันก็เปล่งประกายสีสันงดงาม ก่อนจะเริ่มปลดปล่อยการโจมตีเพื่อปะทะกับค่ายอาคมสังหารที่ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าเซียน ในที่สุดหลังจากต้านทานฝูงแมลงไว้กว่า100ตัว กลุ่มแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าก็กลายพันธุ์ได้โดยสมบูรณ์ พวกมันปรากฏตัวขึ้นในสนามรบแนวหน้าของกองทัพทหารนครสวงสวรรค์ ร่างกายของแมลงเหล่านี้สูงใหญ่และแข็งแกร่งกว่าแมลงธรรมดาก่อนหน้านี้หลายเท่า ดูเหมือนว่าพวกมันไม่มีความสามารถในการโจมตี แต่ร่างกายถูกแทนที่ด้วยเปลือกแข็งหนาราวกับเกราะป้องกันแข็งแกร่ง ลวดลายอักขระแน่นหนาถูกสลักไว้เด่นชัด ทั้งหมดก็เพื่อต้านทานความเสียหายจากพลังธาตุและการโจมตีของพลังปราณที่แท้จริง ทั้งค่ายอาคมสังหารทั้งปราณกระบี่นอกจากนี้ปลายแขนของมันทั้งสองข้างยังเป็นเกราะป้องกันหนาสองชิ้น ปิดกั้นด้านหน้าปิดกั้นร่างกายทั้งหมดข้อต่อเปราะบางทุกสิ่งและอวัยวะภายในล้วนได้รับการป้องกันโดยสมบูรณ์ ขาหลังของพวกมันสูญเสียพลังในการกระโดดไปแล้ว และอัตราการขยายตัวของกล้ามเนื้อก็ลดลง แต่แปรเปลี่ยนเป็นขาที่หนาและแข็งแกร่ง รูปร่างของมันคล้ายคลึงกับเกือกม้า โครงสร้างรูปร่างเกือกม้าของแมลงเหล่านี้ถูกสลักไว้โดยอักขระยันต์พวกมันได้รับสิ่งนี้มาจากการยึดอุปกรณ์บางอย่างของระบอบนครสวงสวรรค์โดยการกลืนลงท้อง ทำให้แมลงเหล่านี้สามารถเดินไปมาในห้วงแห่งความว่างเปล่าได้ แมลงเหล่านี้ถือโล่ปราการและค่อยๆขยับเข้าใกล้แนวป้องกันพวกมันไม่ต่างอะไรจากหอคอยเคลื่อนที่ และเมื่อพวกมันตั้งแนวทัพพวกมันไม่ต่างอะไรจากกำแพงเมืองที่กำลังเคลื่อนที่ข้ามผ่านความว่างเปล่า ลำแสงเจิดจ้านับไม่ถ้วนระดมยิงออกจากค่ายอาคมสังหารของเหล่าเซียน ทั้งหมดปลดปล่อยพลังอันบ้าคลั่งออกมา แต่อักขระยันต์บนผิวของแมลงเหล่านี้กลับส่องแสงเรืองรอง และสร้างเกราะป้องกันพลังยิงรุนแรงเหล่านั้นได้โดยสมบูรณ์ ค่ายอาคมสังหารที่รวบรวมพลังปราณแก่นแท้ได้ปลดปล่อยการโจมตีออกเป็นชุด สิ่งนี้เท่านั้นจึงจะสามารถเจาะเปลือกแข็งหนาและผ่าการป้องกันของแมลงเหล่านี้ได้ แต่ก็ทำได้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากที่แมลงเหล่านั้นตายตกแมลงป้อมปราการตัวใหม่ก็ปรากฏขึ้นแทนที่ตัวที่ตายไปก่อนหน้า พวกมันรักษาแนวป้องกันทั้งหมดได้อย่างเหนียวแน่น ลำแสงเปล่งประกายออกจากค่ายอาคมสังหาร เข่นฆ่าแมลงได้เพียงน้อยนิดหากมองดูด้วยสายตาแล้วนี่เป็นเพียงน้ำหยดเดียวจากถังขนาดใหญ่ ภายใต้การทิ้งระเบิดของค่ายอาคมสังหาร เห็นได้ชัดว่าแมลงเหล่านี้กำลังป้องกันบางสิ่งอยู่ และค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวป้องกันของกองทัพทหารนครสวงสวรรค์ เราปล่อยให้พวกมันเข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้ ผู้บัญชาการแนวหน้าสัมผัสได้ถึงลางสังหรณ์อันน่าสะพรึงกลัว พวกเขารู้สึกว่าแมลงเหล่านั้นกำลังปกปิดบางสิ่งเอาไว้ มันต้องไม่ใช่เรื่องดีเช่นนี้ทุกคนจึงรีบกล่าวอ้อนวอน ขอกองกำลังเสริมจากอาจารย์อสูรของเหล่าเซียน ในเวลาเดียวกันกองทัพแมลงเหล่านี้ก็สามารถใช้ความสามารถในการป้องกันของตนเองเจาะเข้าสู่ระยะยิงของปืนใหญ่กองทัพเรือเหาะได้สำเร็จ บริเวณแนวป้องกันเรือเหาะจำนวนมากระดมยิงออกมาอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาระดมยิงใส่แมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าที่ไม่รู้จักกลัวความตาย ยุทธภัณฑ์ยักษ์ของกองทัพทหารนครสวงสวรรค์แทบจะไร้ประโยชน์ มันสร้างผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายยิ่งนัก ผู้บัญชาการแนวหน้าของนครสวงสวรรค์แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา แมลงห้วงแห่งความว่างเปล่ากำลังเดินตรงไปด้านหน้าอย่างเชื่องช้าพร้อมกับโล่ขนาดใหญ่ในมือของตน แน่นอนว่าหลังจากเข้ามาอีกสักระยะหนึ่ง เส้นแสงแวววาวพลันปรากฏขึ้นที่ขาของแมลงป้อมปราการเหล่านี้ ซึ่งเหล่ากองทัพทหารนครสวงสวรรค์สัมผัสได้ถึงลางร้าย ในเวลานี้ท่ามกลางแมลงป้อมปราการที่กำลังเปล่งแสงทั่วร่างกาย ทันใดนั้นแมลงป้อมปราการบางตัวก็เริ่มเผยความดุร้ายบ้าคลั่ง ในเวลานั้นมันยกโล่หอคอยในมือขึ้นมา ก่อนจะทุบลงที่ศีรษะของพวกพ้องอย่างไม่ลังเล บทที่ 557 จุดอ่อนของแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่า นี่คือกองกำลังของอาจารย์อสูรแห่งแดนเซียน อาจารย์อสูรของเหล่าเซียนทั้งหมดกำลังเข้าร่วมกับเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐาน และหลังจากเรียนรู้พลังเหนือธรรมชาติจากแดนเซียนแล้ว ความแข็งแกร่งของพวกมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหลังจากที่เทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานและคนอื่นๆกลืนกิน1ใน6อสูรแห่งความปรารถนาแล้ว อาจารย์อสูรเหล่านี้ก็ยังได้รับผลประโยชน์ด้วยมากมาย จนเวลานี้พลังของพวกมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าร่างหลักเลย อาจารย์อสูรเหล่านี้ยังไม่ปรากฏตัว พวกมันดำรงอยู่ในขอบเขตจิตสำนึก ไม่ว่าจะเป็นแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าและกองกำลังนครสวงสวรรค์ที่ขาดภูมิปัญญาทันสมัย ทั้งสองไม่อาจรับรู้การมีอยู่ของพวกมันได้เลย แต่จู่ๆแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าที่บุกเข้าสู่ป้อมปราการก็เริ่มสัมผัสได้ว่าฝ่ายศัตรูมีความเคลื่อนไหว อาจารย์อสูรเหล่านี้บุกรุกทะเลจิตสำนึกของแมลงห้วงแห่งความว่างเปล่าอย่างง่ายดาย มันโจมตีวิญญาณของแมลงยักษ์โดยตรง และหลังจากทำลายจิตสำนึกของอีกฝ่ายแล้ว อาจารย์อสูรจึงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อยึดครองและจัดการร่างกายของแมลงให้สิ้นซากโดยสมบูรณ์ เมื่อเห็นความโกลาหลของแมลงภายในป้อมปราการตรงหน้า ขวัญกำลังใจของกองทัพทหารนครสวงสวรรค์ก็เพิ่มพูนขึ้น ทั้งยังมีกำลังใจในการเดินหน้าต่อเล็กน้อย สุดท้ายพวกเขาสามารถปิดกั้นการเคลื่อนทัพของแมลงยักษ์ตรงหน้าได้สำเร็จ เหล่าแมลงในป้อมปราการกำลังจะพุ่งเข้ามาถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ บางตัวถูกสังหารโดยพวกพ้องของตนเองที่เกิดบ้าคลั่งอย่างกระทันหัน และบางตัวถูกโจมตีที่จิตวิญญาณอย่างรุนแรง พวกมันวิ่งหนีกระจัดกระจายก่อนจะตายตกในที่สุด อาจารย์อสูรของแดนเซียนควบคุมแมลงยักษ์ที่บุกรุกเข้าป้อมปราการได้โดยสมบูรณ์ และดูเหมือนว่าอาจารย์อสูรจะมองเห็นสิ่งที่แมลงยักษ์พยายามซ่อนเร้นเอาไว้ มันจึงพุ่งเข้าหาร่างของแมลงป้อมปราการในทันที จากสายตาของกองทัพทหารนครสวงสวรรค์มองเห็นไม่ชัดเจนว่าอาจารย์อสูรกำลังบดขยี้อะไร อย่างไรก็ตาม เวลานี้แมลงยักษ์กำลังถูกกองทัพอาจารย์อสูรที่มีพลังเหนือธรรมชาติโจมตี โดยมีการระเบิดหลายครั้งเกิดขึ้นในหมู่แมลงยักษ์ ต่อมาด้วยความร่วมมือจากค่ายอาคมสังหารที่ควบคุมไว้โดยกองทัพทหารนครสวงสวรรค์และกองทัพทหารที่มีพลังเหนือธรรมชาติแห่งโลกเซียนก็กำจัดคลื่นแมลงยักษ์เหล่านี้ได้สำเร็จ แม้ว่าแมลงยักษ์จะวิวัฒนาการตนเองให้กลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง แต่มันก็ไม่อาจต้านทานพลังการยิงของกองทัพทหารนครสวงสวรรค์ได้ อย่างไรก็ตามเวลานี้อาจารย์อสูรที่โผล่มาอย่างไร้ร่องรอยก็ยังสร้างอันตรายมากมายให้กับพวกมัน หลังจากแมลงยักษ์ในระลอกนี้ผ่านไป แมลงยักษ์ก็หยุดนิ่งชั่วครู่ราวกับกำลังประชุมบางสิ่ง และในระลอกถัดมาพวกมันก็บุกทะลวงเข้ามาอีกครั้ง แมลงจำนวนนับไม่ถ้วนยืนอยู่ในแนวหน้า อักขระยันต์ส่องสว่างที่ขาด้านหลัง เหยียบย่ำบนความว่างเปล่าปกปิดบางสิ่งเอาไว้แน่นหนาและเคลื่อนทัพเข้าใกล้แนวปราการป้องกันนครสวงสวรรค์อย่างระมัดระวัง เห็นได้ชัดว่าการจัดแนวทัพเช่นนี้ไม่มีผลใดเลยกับอาจารย์อสูรแห่งโลกเซียน แม้ว่าแมลงจะมีอาวุธสังหารที่ขาหน้า แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ใดที่จะจัดการกับแมลงป้อมปราการที่ถูกอาจารย์อสูรครอบครองร่างกาย เพราะหลังจากสังหารแมลงป้อมปราการแล้ว อาจารย์อสูรจะบุกรุกเข้าสู่ทะเลจิตสำนึกและทำลายวิญญาณ จากนั้นค่อยควบคุมร่างกายของพวกมัน เห็นได้ชัดว่าแมลงสังหารเหล่านี้ผ่านการวิวัฒนาการพิเศษมา มิฉะนั้นมันจะไม่ง่ายเลยที่จะสังหารแมลงป้อมปราการที่มีเปลือกแข็งดังเกราะยอดเยี่ยม จะทำให้แมลงระลอกนี้ถูกกำจัดออกไปเร็วกว่าเดิม หลังจากสังหารแมลงทั้งหมดแล้วแมลงที่ถูกควบคุมโดยอาจารย์อสูรแห่งโลกเซียนก็พยายามเปิดฉากลอบโจมตีที่ด้านหลังของแมลงยักษ์ แต่พวกมันออกบินไปได้ไม่ไกลนักและแมลงที่อาจารย์อสูรควบคุมถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยพลังไร้ลักนับไม่ถ้วนที่พุ่งทะยานออกจากความว่างเปล่า เนื่องจากพวกเขากังวลว่ากองทัพทหารนครสวงสวรรค์จะไม่สามารถต้านทานการโจมตีครั้งต่อไปได้กองกำลังอาจารย์อสูรแห่งโลกเซียนจึงหยุดมือและยังไม่คิดลอบเข้าสู่ด้านหลังของกองทัพแมลงยักษ์เพื่อสร้างความวุ่นวาย ความจริงแล้วในแผนของเล่อเจิ้งเทียนและมหาเทพหุ่นกลจะต้องมีหุ่นกลจักรพรรดิและหุ่นกลไว้ช่วยเหลือกองทัพทหารนครสวงสวรรค์ให้เกิดความมั่นคงในแนวหน้าจากนั้นจึงค่อยส่งกองทัพอาจารย์อสูรที่ครอบครองพลังเหนือธรรมชาติลอบเข้าสู่ด้านหลังของแมลงเพื่อก่อกวนและตัดศีรษะพวกมัน เมื่อพิจารณาจากผลการค้นคว้าของมหาเทพหุ่นกลที่ได้รับจากแมลงยักษ์พิเศษเหล่านี้แม้ประชากรของพวกมันจะสามารถวิวัฒนาการได้รวดเร็วแต่โดยพื้นฐานแล้วโครงสร้างเผ่าพันธุ์ของพวกมันก็ไม่ต่างอะไรจากฝูงมด แมลงยักษ์ระดับต่ำที่สุดเป็นแมลงที่สามารถส่งไปตายได้อย่างไม่ต้องเสียดายแมลงเหล่านั้นจะต้องทำงานสกปรกและเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดด้วยความต้องการของชนชั้นสูงในเผ่าพันธุ์พวกมันจึงไม่มีทางเลือกและไม่ถูกพัฒนาใดๆดังนั้นพวกมันจึงไร้ซึ่งอารมณ์ไม่มีความโศกเศร้าไม่มีความสุขไม่ต่างอะไรจากเครื่องมือ แมลงที่มีระดับสูงกว่าพวกมันจะมีสมองและสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีแต่แมลงพวกนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มของเครื่องมือเช่นกันส่วนใหญ่แล้วเพียงได้วิวัฒนาการให้กลายเป็นอาวุธโจมตีชั้นเลิศเท่านั้น ในบรรดาแมลงเหล่านี้ผู้ที่ครอบครองตำแหน่งตัวหลักคือแมลงชนิดพิเศษที่ถูกมหาเทพหุ่นกลองค์ก่อนหน้าจับกุมเอาไว้ในอัมพันธ์ มันทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการตราบใดที่มันยังอยู่แมลงจำนวนมากจะยอมเข้าสู่สนามรบอย่างง่ายดายแม้ว่าแมลงระดับต่ำจะตายตกทั้งหมดแต่ตราบใดที่ผู้บัญชาการยังอยู่นั่นหมายความว่ากองทัพแมลงก็ยังไม่สูญสลายไป เพราะหลังจากที่แมลงตัวอื่นๆตายตกแมลงตำแหน่งหลักเหล่านี้จะกลายพันธุ์และเริ่มวางไข่จากนั้นแมลงตัวเต็มวัยชุดแรกจะฟักออกจากไข่อย่างรวดเร็ว ตราบใดที่พวกมันค้นพบโลกวัตถุแมลงตำแหน่งหลักเหล่านี้จึงสามารถพัฒนากองทัพแมลงยักษ์ให้กลายเป็นภัยพิบัติในห้วงแห่งความว่างเปล่าได้ภายใน1 สัปดาห์ หลังจากที่แมลงได้กัดกินหุ่นกลระดับต่ำพวกมันพัฒนาร่างจอนามีคฤหาสน์สีม่วงเทียมและเข้าสู่ขั้นปฐมวิญญาณได้ในทันทีการมีอยู่ในฐานะผู้พิทักษ์ของเผ่าพันธุ์แมลงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งหากพวกมันตายตกจะมีแมลงตัวอื่นกลายพันธุ์และวิวัฒนาการเข้าสู่ระดับแมลงพิเศษภายใน3 วัน ผู้บัญชาการเซียนและเหล่ากองทัพเซียนทราบเรื่องนี้ดีนี่คือจุดที่น่าสะพรึงกลัวของแมลงเหล่านี้แต่มันก็เป็นจุดอ่อนสำคัญด้วยเช่นกัน เนื่องจากห้วงแห่งความว่างเปล่านั้นไร้สิ้นสุดกองทัพแมลงยักษ์จึงต้องมีแมลงที่เป็นผู้บัญชาการเดินทางมาพร้อมกับพวกมันด้วย แม้ว่าแมลงระดับสูงนี้จะควบคุมทุกอย่างโดยหลบซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่อย่างไรมันก็คือผู้ควบคุมกองทัพทั้งหมดอย่างแท้จริง ตราบใดที่มันตายกองทัพแมลงก็จะสูญสิ้นตามและกองทัพอาจารย์อสูรแห่งโลกเซียนก็เป็นสิ่งที่จะจัดการพวกมันตามแผนของเล่อเจิ้งเทียนและมหาเทพหุ่นกลชาวนครสวงสวรรค์และโลกเซียนมีโอกาสที่จะชนะในศึกครั้งนี้สูงมาก อย่างไรก็ตามเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของบรรพชนกระบี่และไม่ให้พวกเขาถูกโยนทิ้งในสายธารแห่งความว่างเปล่าจักรพรรดิเซียนและมหาเทพหุ่นกลจึงปรับเปลี่ยนแผนชั่วคราวเพราะเหตุนี้จึงทำให้กองทัพอาจารย์อสูรที่ครอบครองพลังเหนือธรรมชาติไม่อาจลอบเข้าสู่ด้านหลังของกองทัพแมลงยักษ์ได้ มันเป็นไปได้สูงมากกว่าพวกเขาจะสามารถตัดศีรษะของผู้นำแมลงเหล่านี้ได้ในทันทีแต่ผลที่ตามมาอาจจะไม่ยอดเยี่ยมอย่างที่คิดแนวปราการป้องกันของชาวนครสวงสวรรค์อาจจะถูกกองทัพแมลงกำจัดทิ้ง หากแมลงเหล่านั้นกลืนกินผู้ฝึกตนมันอาจจะสามารถฝึกฝนจิตวิญญาณและครอบครองพลังเหนือธรรมชาติได้ ซึ่งหากเวลานั้นมาถึงคงเป็นเรื่องยากเย็นยิ่งนักที่แดนเซียนจะจัดการกับพวกมัน บทที่558ไม่มีทางเลือกแท้จริงแล้วแผนการเหล่านี้ไม่ควรถูกปรับเปลี่ยนแต่เพราะไปชิวหอรานสามารถรับมือกับผลกระทบที่จะตามมาและเพราะอีกฝ่ายอยู่ในฐานะอาจารย์ของอาจารย์และเป็นผู้ให้กำเนิดทั้งเล่อเจิ้งเทียนและมหาเทพหุ่นกลจึงไว้วางใจในตัวเขาดังนั้นจึงยอมรับคำขอที่ต้องการให้ปรับเปลี่ยนแผนการรบอย่างกระทันหัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหงหลิงจึงงอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งเมื่อพวกเขาเห็นไปชิวหอราน เพราะเมื่อพวกเขาได้พูดคุยกับเล่อเจิ้งเทียนจักรพรรดิเซียนผู้นั้นเอาแต่โอ้อวดเกี่ยวกับแผนการรบจนกลายเป็นเรื่องเพ้อฝัน ชาวนครสวงสวรรค์ทั้งหมดได้ฟังจึงคิดว่าตนเองอยู่เหนือกองทัพแมลงอย่างแน่นอน แต่เมื่อถึงเวลาจริงฝ่ายตรงข้ามกลับแจ้งมาว่าต้องการเปลี่ยนแผนการรบ ไม่เพียงแต่ถอนกองกำลังทหารออกไปเท่านั้น แต่กองทหารสังหารซึ่งเป็นกุญแจสู่ชัยชนะในแนวหน้ายังถูกปรับตำแหน่งด้วยเช่นกัน และใครก็ตามที่คิดเข้ามาแทนที่จะถูกตำหนิรุนแรง แน่นอนว่าไปชิวหอรานประจักษ์ในเรื่องนี้ คงไม่เป็นไรหากเขาได้รับชัยชนะ แต่หากไม่ชนะเขาจะต้องรับผิดชอบความล้มเหลวทั้งหมด และในฐานะบรรพชนกระบี่แห่งแดนเซียน ไม่มีใครในแดนเซียนกล้าที่จะลงมือกับเขา และเขาต้องตัดสินใจรับความผิดทั้งหมดเอาไว้แทนเล่อเจิ้งเทียน หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นอนว่าไปชิวหอรานจะไม่ให้อภัยตนเองเด็ดขาด ดังนั้นเพื่อทำตามสัญญาที่บอกกล่าวไว้ว่าจะไม่มีผู้ใดถูกทอดทิ้ง และบรรลุเป้าหมายที่คิดไว้แมลงพวกนี้จะไม่มีวันแพร่พันธุ์ได้อีก ไปชิวหอรานจึงเตรียมพร้อมอย่างยิ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ สิ่งนี้เรียกอีกอย่างว่าเพื่อรักษาหน้าและบรรเทาความทุกข์ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้าย ไปชิวหอรานจึงเข้าร่วมในแนวปราการป้องกันและสังเกตสถานการณ์การต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างใกล้ชิด หลีจินเหยากับเจียงหลานยังคงยืนเคียงข้างเขา และเฝ้ามององค์การต่อสู้ตรงหน้าอย่างกระวนกระวายใจ ทั้งสองปลดปล่อยร่างอาจารย์อสูรออกไปแล้ว มันติดตามกองกำลังอาจารย์อสูรของแดนเซียนไป เวลานี้ทั้งหมดกำลังต่อสู้ร่วมกับกองทัพทหารนครสวงสวรรค์ ความสามารถในการวิวัฒนาการของแมลงพวกนี้รวดเร็วเกินไป หลังจากเฝ้ามองมาสักครู่หนึ่งไปชิวหอรานก็ถอนสายตาจากภาพตรงหน้า อีกสัก5ระลอก ไม่สิ3ระลอกหลังจากผ่านพ้น3ระลอกนี้ไปพวกมันน่าจะรับมือกับอาจารย์อสูรได้แล้ว หมายความว่าอย่างไร คำพูดของเขาทำให้เจียงหลานและหลีจินเหยาตื่นตระหนก แมลงพวกนี้กำลังจะใช้จิตวิญญาณเพื่อสามารถเอาชนะอาจารย์อสูร ไม่ใช่จุดอ่อนของวิญญาณคือจุดอ่อนของสิ่งมีชีวิตประเภทนี้ มันยากมากหากพวกมันคิดเอาชนะหากพวกมันทำได้มันย่อมไม่มาที่นี่ดินแดนในห้วงแห่งความว่างเปล่าทั้งหมดคงจะกลายเป็นพื้นที่ไล่ล่าสำหรับพวกมันแล้ว ไปชิวหอรานกล่าวตอบถึงพลังของพวกมันจะไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้ แต่ถ้ามันค้นพบวิธีจัดการกับอาจารย์อสูรอย่างเช่นบังคับให้อาจารย์อสูรที่เข้าสู่โลกวัตถุปรากฏตัวขึ้น อย่าลืมว่าเวลานี้พวกเราไม่ได้อยู่ในเขตแดนจิตสำนึก หากไม่มีพรจากแดนจิตสำนึกจิตของอาจารย์อสูรจะถูกปิดกั้นเมื่อเข้าสู่โลกวัตถุ และพลังการต่อสู้ก็จะลดลงด้วย เช่นนั้นหากร่างอาจารย์อสูรปรากฏตัวขึ้นและถูกพวกมันกลืนกิน เป็นไปได้ที่พวกมันจะวิวัฒนาการความสามารถทางจิตวิญญาณหรือ หลีจินเหยาไตร่ตรอง มีความเป็นไปได้น้อยมาก แต่เราก็ไม่อาจเพิกเฉยได้แม้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้เพียง1ในล้าน เราก็จะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เพราะถ้าเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้น ข้าจะออกคำสั่งให้ทุกคนที่ครอบครองอาจารย์อสูรระเบิดตนเองทิ้งเสีย ไปชิวหอรานกล่าว และในกรณีนั้นแนวปราการป้องกันของนครสวงสวรรค์จะถูกทำลาย เจียงหลานครุ่นคิดพร้อมกล่าวว่า แม้ว่าร่างอาจารย์อสูรแห่งแดนเซียนไม่อาจตายตกได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการก่อตัวขึ้นใหม่ โดยเฉพาะร่างอาจารย์อสูรของจินเหยาและข้าซึ่งเป็นอาจารย์อสูรขอบเขตจักรพรรดิเซียน กว่าจะถือกำเนิดขึ้นใหม่อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 หรือ 2 ปี ไปชิวหอรานยืดตัวขึ้น เช่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับข้าแล้วว่าจะจัดการกับพวกมันอย่างไร จุลภาค การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดในไม่ช้ากองทัพแมลงยักษ์ก็ถูกกวาดล้างออกไปอีก2ระลอก เช่นเดียวกับที่ไปชิวหอรานคาดเดาเอาไว้ ในช่วง2ระลอกนี้เหล่าแมลงล้มเลิกความคิดที่จะบุกทะลวงแนวปราการป้องกันของนครสวงสวรรค์อย่างเห็นได้ชัด พวกมันมุ่งเน้นไปจัดการกับการโจมตีทางจิตวิญญาณที่ไม่อาจมองเห็นจากอาจารย์อสูร จากนั้นเมื่อระลอกที่3เคลื่อนตัวเข้ามา พลังการโจมตีใหม่จึงปรากฏขึ้นในกองทัพแมลงเหล่านั้น พวกแมลงดูแปลกประหลาดไปแม้ในมุมมองของแมลงด้วยกันมันยังดูแปลกตามาก พวกมันไร้ซึ่งแขนขาไม่มีเกราะไม่มีอาวุธโจมตีรูปร่างคล้ายกับลูกบอลสีดำกลิ้งไปมาอย่างไร้ทิศทางในความว่างเปล่า เมื่ออาจารย์อสูรแห่งแดนเซียนเข้าใกล้พวกมันภายในจิตสำนึกแมลงสีดำเหล่านี้ก็พองตัวขึ้นพร้อมระเบิดในทันที คลื่นพลังงานไร้ลักษณ์ปลดปล่อยออกจากซากศพของพวกมัน ความถี่ประหลาดปรากฏขึ้นเมื่อคลื่นพลังเหล่านี้กระทบกับอาจารย์อสูร ทันใดนั้นเองที่อาจารย์อสูรสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงและพลังในร่างกายที่สั่นคลอน คลื่นพลังไร้ลักษณ์เหล่านั้นมีความสามารถในการระเบิดร่างกาย บังคับให้อาจารย์อสูรเหล่านี้เปิดเผยตัวตนออก ถูกต้องแล้วอาจารย์อสูรทั้งหมดถูกดึงออกจากเขตแดนจิตสำนึกและให้เผยตัวสู่โลกวัตถุ อาจารย์อสูรรูปร่างแตกต่างเริ่มปรากฏตัวขึ้นเหนือฝูงแมลงยักษ์ และเวลานี้เองที่พวกมันสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของกันแอละกันได้ ไม่ดีแล้ว เมื่อเห็นฉากตรงหน้าผู้บัญชาการแนวหน้าของป้อมปราการนครสวงสวรรค์พลันกรีดร้อง กองทัพอาจารย์อสูรผู้ครอบครองพลังเหนือธรรมชาติแห่งแดนเซียนถูกแมลงยักษ์ดึงเข้าสู่โลกวัตถุแล้ว รีบปิดล้อมพวกมันเร็วเข้า จู่ๆแนวป้องกันของนครสวงสวรรค์ก็ระดมยิงอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาไม่สนระยะว่าจะไกลเพียงใด ทุกยุทธภัณฑ์ถูกยิงออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ผู้บัญชาการนครสวงสวรรค์มีเพียงแนวคิดง่ายๆแม้ว่าจะไม่ทราบระยะและไร้ซุ้มเสียงในอากาศแต่อย่างไรแล้ว มันก็อาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับเหล่าแมลงยักษ์ได้ แต่เห็นได้ชัดว่าเหล่าแมลงไม่ใช่สัตว์ที่จะตื่นตระหนกเพียงเพราะเสียงปืน หลังจากพวกมันเห็นร่างอาจารย์อสูรปรากฏตัว มันก็เพิกเฉยต่อทุกสิ่งและพุ่งทะยานเข้าหาผู้มาเยือนในทันที ลงมือ หลังจากถูกระเบิดจนกระเด็นออกจากเขตแดนจิตสำนึก เจียงหลานและหลีจิ่นเหยาก็เคลื่อนไหวทันที นางตะโกนออกคำสั่งอาจารย์อสูรทั้งหมดที่อยู่โดยรอบ ระเบิดตัวเองซะ ตูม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  ทันทีที่กล่าวจบร่างกายของอาจารย์อสูรทุกตนในละแวกใกล้เคียงก็เปล่งแสงเจิดจ้าพร้อมกับระเบิดเสียงดัง การระเบิดตนเองของอาจารย์อสูรขอบเขตจักรพรรดิ2ตัวขึ้นไป แม้จะถูกโลกวัตถุควบคุมไว้แต่ก็ยังไม่สามารถประเมินพลังมหาศาลนี้ได้ คลื่นพลังกระจายออกเป็นระลอกใหญ่ในห้วงอวกาศ หลังจากที่อาจารย์อสูรขอบเขตจักรพรรดิทำลายตนเองเสร็จสิ้นแล้ว เหล่าอาจารย์อสูรทั้งหมดที่มาจากกองทัพเซียนก็รีบทำตามในทันที พวกเขาให้ความสำคัญกับคำสั่งของผู้บัญชาการ ดังนั้นหลังจากได้ยินคำสั่งของบรรพชนกระบี่ ทั้งหมดจึงทำลายตนเองโดยไม่ลังเล คลื่นการระเบิดคราวนี้ประสบความสำเร็จในการทำลายล้างกองทัพแมลงทั้งหมด แต่ขณะเดียวกันอาจารย์อสูรของกองกำลังเซียนก็ประสบความสูญเสียรุนแรง และไม่สามารถปรากฏตัวในสนามรบได้อีก ท้ายที่สุดแล้ว การพึ่งพาเพียงกองทัพนครสวงสวรรค์อย่างเดียวไม่สามารถต่อต้านกองทัพแมลงที่วิวัฒนาการมาแล้วหลายครั้งได้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในเวลานี้ไม่เพียงพอที่จะต่อเวลาหายใจ จากระยะไกลของความว่างเปล่าอีกฟากหนึ่งของสายธารแห่งความว่างเปล่า ภายในโลกวัตถุนับไม่ถ้วนพลันมีเงาดำหนาทึบจำนวนมหาศาลที่กำลังพุ่งทะยานเข้ามาใกล้ เวทคัมทูโนเวล บทที่ 559 ผู้บัญชาการตัวจริงปรากฏ หลังจากนั้นไม่นานคลื่นกองทัพแมลงที่มีขนาดเดียวกับก่อนหน้านี้ก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง พวกมันไม่วิวัฒนาการอีกแต่ถึงอย่างนั้นกองทัพนครสวงสวรรค์ก็ไม่มีความสามารถที่จะต่อต้านพวกมัน สาเหตุที่แมลงเหล่านี้ไม่วิวัฒนาการเป็นชนิดอื่นไม่ใช่เพราะความสามารถในการปรับตัวสิ้นสุดลง แต่เพราะเวลานี้มันมาถึงจุดสูงสุดขององค์การวิวัฒนาการของสายพันธุ์แล้ว แมลงเหล่านี้ยังเก็บระเบิดสีดำไว้ใกล้ตัว แต่เมื่อพวกมันมาถึงตำแหน่งที่คาดไว้ว่าจะถูกอาจารย์อสูรโจมตี กลับกลายเป็นว่าทุกสิ่งเงียบงัน ไร้ซึ่งวี่แววการโจมตีทางจิตวิญญาณ กองทัพอาจารย์อสูรหายไปแล้ว ความคิดดังกล่าวผุดขึ้นมาในศีรษะของผู้บังคับบัญชาแมลงยักษ์ ในที่สุดแมลงป้อมปราการก็ได้กลับเข้าตำแหน่งเดิมของมัน ขาด้านหลังเรืองรองก่อนจะทะยานเข้าหาแนวป้อมปราการของกองทัพนครสวงสวรรค์ ในเวลาเพียงเสี้ยวลมหายใจกองทัพแมลงที่เคยเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว มันเผาผลาญพลังงานในร่างกายอย่างบ้าคลั่งและเสริมด้วยพลังแห่งยันคอยช่วยเหลือ ขาคู่หลังของพวกมันระเบิดออกและทำให้บินได้รวดเร็วยิ่งกว่าแมลงยักษ์ที่บินได้เสียอีก ร่างใหญ่โตกำยำเหล่านั้นราวกับม้าศึกไร้เทียมทานพุ่งเข้าหากองทัพนครสวงสวรรค์ ยุทธภัณฑ์ยักษ์ลั่นขึ้นลำแสงปืนใหญ่นับไม่ถ้วนพุ่งเป้าไปที่แมลงสีดำขลับน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นแนวปราการค่ายอาคมของโลกเซียนยังใช้งานได้ส่วนหนึ่งยังคงปลดปล่อยพลังงานเพื่อทำลายล้างแมลงแต่บางส่วนถูกทำลายจากการระดมยิงของกองทัพนครสวงสวรรค์ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดกองทัพแมลงก็ยังเคลื่อนตรงเข้าหากองทัพนครสวงสวรรค์ได้ เมื่อพวกมันอยู่ห่างจากแนวป้องกันเพียงไม่กี่ลี้แมลงป้อมปราการลดแขนลงและเปิดเผยสิ่งที่อยู่ระหว่างข้อมือที่มีลักษณะคล้ายกับโล่กองทัพนครสวงสวรรค์เห็นภาพตรงหน้าถึงกับตื่นตระหนกมีบางสิ่งอยู่ในอ้อมแขนของแมลงป้อมปราการเหล่านี้มันคือวัตถุทรงกลมขนาดใหญ่ ด้วยพลังที่พุ่งทะยานเข้ามาแมลงป้อมปราการเหล่านี้เงื้อมลูกบอลสีดำในมือขึ้นก่อนจะขว้างสุดแรงเพื่อโจมตีกับแนวปราการของกองทัพนครสวงสวรรค์ เปิดปราการป้องกันเต็มรูปแบบหยุดพวกมันเอาไว้ผู้บัญชาการนครสวงสวรรค์ในแนวหน้าคำรามลั่น เตรียมพร้อมยุทธภัณฑ์ระยะประชิดอย่าปล่อยให้พวกมันบุกเข้ามาได้ ปืนป้องกันระยะประชิดถูกเก็บไว้บนเรือเหาะและหอคอยป้องกันต่างๆทั้งหมดเปิดฉากการโจมตีทันทีภายใต้คำสั่งจากศูนย์ควบคุมการยิงขั้นสูงทั้งขีปนาวุธก็ยังถูกเปิดใช้งานด้วยเช่นกันมันสามารถฉีกวัตถุทรงกลมประหลาดเหล่านั้นออกจากกันอย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามวัตถุทรงกลมเหล่านี้ยังไม่จบสิ้นเมื่อมันระเบิดออกกลางอากาศสิ่งที่พุ่งออกจากภายในคือของเหลวสีเขียวมหาศาลซึ่งมันเป็นตัวอ่อนของแมลงยักษ์ค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างที่น่าสะพรึงกลัว ของเหลวสีเขียวร่วงหล่นใส่ปราการป้องกันและเรือเหาะก่อเกิดเสียงดังลั่นแผ่นโลหะต่างๆและปืนระยะประชิดที่เคยแข็งแกร่งกลายเป็นหลอมละลายจากการถูกกัดกร่อนสุดท้ายกลายเป็นแอ่งน้ำเหม็นเน่ามีเมื่อเคลื่อนไหวอย่างน่าขยะแขยง และตัวอ่อนเหล่านั้นเริ่มขยับร่างกายของมันมุดเข้าสู่ร่างกายของทหารกองทัพนครสวงสวรรค์ที่อยู่ใกล้มากที่สุด บางคนตอบสนองอย่างรวดเร็วและระดมยิงใส่มันทันทีแต่บางคนไม่ทันสังเกตจึงถูกตัวอ่อนเหล่านั้นเกาะติดอยู่บนร่างกาย ตัวอ่อนเหล่านี้กัดกินเนื้อหนังของพวกเขาและเข้าไปกัดกร่อนอวัยวะภายในทั้งหมด ช่วยด้วยข้ายังไม่อยากตายทหารนครสวงสวรรค์กรีดร้องออกมาหลังถูกปรสิตลอบเข้าสู่ร่างกายเขากลิ้งกับพื้นด้วยความเจ็บปวดรุนแรงจากการถูกกัดเซาะอวัยวะภายใน ความเจ็บปวดจากการถูกแมลงกัดกินร่างกายทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งตรงหน้าได้ชัดเจนสายตาพร่ามัวและทำได้เพียงกลิ้งไปมาอย่างไร้ประโยชน์ชะตากรรมที่พบเจอนี้ช่างโหดร้ายเกินกว่าจะรับชม ขณะที่กลิ้งไปมาจู่ๆชายผู้นี้ก็ชนเข้ากับขาของคนหนึ่ง ช่วยด้วยค่ะถ้ายังไม่อยากตายก็ลุกขึ้นก่อนจะสิ้นเสียงทหารผู้นั้นชายตรงหน้ากล่าวตำหนิเขาและตบใบหน้าอีกฝ่ายอย่างรุนแรงเพื่อเรียกคืนสติ หลังจากที่ถูกตบใบหน้าอย่างแรงปรสิตที่กำลังเจาะเข้าสู่สมองของเขาพลันกรีดร้องรุนแรงพร้อมรีบพุ่งออกจากชายผู้นั้นราวกับได้พบเจอบางสิ่งที่น่าหวาดกลัว ร่างกายอวบอ้วนของมันดิ้นพล่านไปมาบนพื้นจากนั้นก็ถูกกระทืบด้วยฝ่าเท้ารุนแรงก่อนจะระเบิดเป็นแอ่งน้ำเหม็นเน่า หลังจากนั้นความรู้สึกที่น่าหวาดกลัวก็ปรากฏออกจากบุรุษผู้นี้กองทัพนครสวงสวรรค์ภายในแนวป้องกันทั้งหมดรู้สึกว่ามีผู้ยิ่งใหญ่กำลังมาเยือนสถานที่แห่งนี้ ในพริบตาเดียวปรสิตที่แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของทหารนครสวงสวรรค์ต่างกรีดร้องและพุ่งออกจากร่างกายของพวกเขาก่อนจะพยายามเคลื่อนไหวอย่างสุดความสามารถเพื่อออกสู่นอกเขตปราการป้องกัน ในบรรดาแมลงป้อมปราการที่กำลังจะขว้างไข่ระลอกที่สองหลังจากสัมผัสได้ถึงจิตสังหารรุนแรงนี้พวกมันก็วิ่งหนีตายอย่างโกลาหลไข่ในมือระเบิดออกมาจนของเหลวสีเขียวกัดเซาะเปลือกแข็งของพวกมันและกลายเป็นว่าตัวอ่อนเหล่านั้นพยายามกัดกินร่างกายของมันแทน อย่างไรก็ตามการดำรงอยู่ของจิตสังหารรุนแรงดูเหมือนจะเข้าครอบครองป้อมปราการป้องกันของนครสวงสวรรค์ทั้งหมดและค่ายอาคมสังหารนับพันเริ่มปลดปล่อยพลังกำจัดแมลงยักษ์ตรงหน้าในทันที แรงกดดันของสิ่งนี้แผ่กระจายออกไปจนถึงส่วนลึกในความว่างเปล่า ดูเหมือนว่าฝูงแมลงที่กำลังบินมาจะสัมผัสมันได้ จึงรีบหันหลังกลับโดยไม่คิดจะหันกลับมามอง ก่อนที่พวกมันหนีตายอย่างหวาดกลัว จำนวนของพวกมันทำให้ชาวนครสวงสวรรค์ทั้งหมดรู้สึกเย็นสันหลังวาบ แต่ฝูงแมลงทั้งหมดในเวลานี้คล้ายกับถูกใครบางคนจุดไฟเผารัง พวกมันละทิ้งโลกวัตถุที่เป็นรังของตนอย่างไม่เต็มใจ และหลบหนีสู่ด้านล่างของสายธารแห่งความว่างเปล่า คลื่นพลังของสายธารแห่งความว่างเปล่าปั่นป่วน ก่อตัวขึ้นเป็นพายุพลังงานขนาดใหญ่ มันระเบิดรุนแรงก่อนที่จะปรากฏร่างหุ่นกลเซียนขนาดยักษ์ใหญ่เกินกว่าจินตนาการ คิดจะหนีไปไหน มันอ้าปากกว้างพร้อมส่งเสียงคำราม เสียงกึกก้องดังไปทั่วจักรวาลไม่รู้จบ หุ่นกลเซียนยักษ์ลุกขึ้นจากสายธารแห่งความว่างเปล่า เหยียบย่ำบนผิวน้ำเคลื่อนร่างใหญ่โตเพื่อไล่ล่าฝูงแมลง นั่นมันหุ่นกลเซียนเนรมิตนี่ เมื่อเห็นสิ่งนี้เหล่าเซียนที่ควบคุมอาจารย์อสูรพลันถอนหายใจด้วยความโล่งอก บรรพชนกระบี่เคลื่อนไหวแล้วย่อมไม่เป็นไร กองทัพนครสวงสวรรค์ที่อยู่ตรงนั้นถึงกับสับสน เรื่องหุ่นกลเซียนเนรมิตนั้นเป็นความลับยิ่งแม้แต่ในโลกเซียนก็ตาม แน่นอนว่าชาวนครสวงสวรรค์ย่อมไม่ทราบว่าหุ่นกลตัวนั้นมาจากไหน แต่มันยิ่งใหญ่กว่าหุ่นกลจักรพรรดิไม่รู้กี่เท่า ดูเหมือนนะว่า พวกเขามองหน้ากันก่อนจะกล่าวพร้อมเพรียง พวกเราปลอดภัยแล้วใช่ไหม บทที่ 560 หลบหนีอย่างถึงที่สุด ไปชิวหอรานควบคุมอาวุธขนาดใหญ่เช่นหุ่นกลเซียนยักษ์ให้ทะยานไปตามสายธารแห่งความว่างเปล่า และไล่ล่าฝูงแมลงด้านหน้า ภาพนั้นชัดเจนจนมองเห็นด้วยตาเปล่า นี่คือการวิ่งของหุ่นกลและจิตสังหารรุนแรงแผ่ขยายออกมา แมลงยักษ์นับไม่ถ้วนบินออกมาจากวัตถุที่อยู่รอบๆสายธารแห่งความว่างเปล่ามันละทิ้งรังของตนเองและติดตามกองทัพขนาดใหญ่หนีไปสู่ด้านล่างของสายธารแห่งความว่างเปล่าด้วยกัน จำนวนของพวกมันนับว่าเป็นความน่าสะพรึงกลัวเกินจินตนาการของไปชิวหอราน แม้แต่ในสายธารแห่งความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ไร้สิ้นสุดก็ยังสามารถมองเห็นกลุ่มแมลงยักษ์ก่อตัวเป็นคลื่นจากระยะไกล มันคล้ายกับคลื่นยักษ์สีดำกำลังเคลื่อนไหวไปอย่างอิสระบนผืนน้ำ ขณะไล่ล่าไปชิวหอรานยังคงปลดปล่อยพลังของหุ่นกลเซียนยักษ์เพื่อกำจัดแมลงยักษ์ตรงหน้าให้มากที่สุด ในหมู่หุ่นกลเซียนยักษ์ตัวนี้ชื่อหุ่นกลเซียนเนรมิต เหตุผลที่ไปชิวหอรานเป็นร่างในการไล่ล่าแมลงยักษ์ในคราวนี้ก็เพราะว่าหุ่นกลนี้มีความใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตอย่างวิถีสวรรค์ หากมองด้วยสายตาของวิถีสวรรค์แล้ว แม้หุ่นกลเซียนเนรมิตของเขาจะด้อยกว่าเผ่าพันธุ์นั้นเล็กน้อย กว่า3 ใน 5 เท่า แต่ในสายตาของแมลงเหล่านี้ทั้งสองกลับไม่มีความแตกต่าง ไปชิวหอรานยังคงไล่ตามแมลงยักษ์เหล่านั้น และพวกมันก็ยังคงปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆ เขาโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่ดูเหมือนแมลงพวกนั้นจะไม่คิดหยุดฝีเท้า พวกมันไม่คิดแม้แต่จะปรับตัวเพื่อรับมือการโจมตี มีเพียงหนีและหนีเท่านั้น หลังจากไล่ตามมากว่าครึ่งเดือนพวกเขาก็มาถึงตำแหน่งที่เคยได้พบกับชายชราผมหงอกและพรรคพวกก่อนหน้านี้ หลังจากมาถึงที่นี่โดยไม่มีแมลงบินออกมาจากวัตถุใกล้เคียง และจำนวนประชากรในวัตถุรอบๆก็ฟื้นฟูกลับมาเกือบจะสมบูรณ์แล้ว หลังจากพยายามหนีอยู่สักระยะหนึ่ง ฝูงแมลงยักษ์ก็หยุดลง พวกมันหันไปรอบๆและเผชิญหน้ากับไปชิวหอรานอย่างเด็ดเดี่ยว ดูเหมือนพวกมันไม่คิดจะหลบหนีอีกต่อไป หืม คิดจะสู้งั้นหรือ ไปชิวหอรานเผยสีหน้าประหลาดใจสายตากวาดไปทั่วทั้งฝูงแมลงและเวลานั้นเองเขาก็ได้พบกับบุคคลที่พิเศษกว่าใครในฝูงแมลงยักษ์ แมลงตัวนี้สีทองอร่ามร่างกายใหญ่กว่าจ่าฝูงที่เคยเห็น ลำตัวท่อนบนเรียวยาวทั้งยังดูสง่างามอย่างแปลกประหลาด มีเขาบิดเบี้ยวบนศีรษะคล้ายกับสวมมงกุฎ ดูแล้วไม่ต่างจากนางพญา แต่ร่างกายท่อนล่างของมันอวบอ้วน ขาเป็นปล้องเท้าเล็กเรียวแต่สัมผัสได้ถึงความทรงพลัง แมลงตัวนี้ดูคล้ายจะไม่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้มากนัก นางพญางั้นหรือ เมื่อสังเกตเห็นความสง่างามในแววตาของแมลงตัวนั้น ไปชิวหอรานจึงเข้าใจ ดูเหมือนนะว่าทั้งกลิ่นอายและรูปลักษณ์ของข้ายังคงแตกต่างจากเผ่าพันธุ์นั้น แมลงตัวนี้ต้องการทดสอบว่าข้าเป็นคนของเผ่าพันธุ์นั้นหรือไม่สินะ ท้ายที่สุดแล้วแมลงตัวนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน แอละมันบังเอิญเกินไปหากแมลงตัวนี้มีสติปัญญาสูงส่ง บางทีมันอาจจะปลอมตัวมามันจะมาจากโลกวัตถุแห่งเซียนหรือไม่ คือหือแต่นั่นเป็นสิ่งที่ข้าต้องการ รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหุ่นกลเซียนเนรมิตมันมาจากผู้บังคับหุ่นกลที่อยู่ข้างใน แต่ข้าคือตัวจริง ไม่สิในฐานะผู้ฝึกตนข้าสมควรที่จะแข็งแกร่งกว่าการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์นั้น ฝูงแมลงรวมตัวกันภายใต้คำสั่งของนางพญา พวกมันก่อตัวเป็นแนวทัพเตรียมต่อสู้ และยืนหยุดนิ่งอยู่กับที่เพื่อรอคำสั่งต่อไป หุ่นกลเซียนเนรมิตของไปชิวหอรานไม่เคลื่อนไหวเช่นกัน เขาปล่อยให้พวกมันจัดขบวนรบไปก่อน รอยยิ้มมั่นใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา นางพญาแมลงมองดูหุ่นกลเซียนยักษ์อย่างเงียบๆมันรู้สึกว่าท่าทางเช่นนั้นเปรียบเสมือนฝันร้ายที่มันเคยเผชิญหน้ามาก่อน อย่างไรก็ตามหุ่นกลเซียนยักษ์ตนนี้ดูเหมือนจะแตกต่างจากศัตรูธรรมชาติอันน่าสะพรึงกลัวที่เคยพบมา อย่างไรก็ต้องการจะลองดู มันตัดสินใจกางปีกออกและถ่ายทอดคำสั่งให้กับแมลงภายใต้บังคับบัญชา ฝูงแมลงเริ่มเคลื่อนไหวประกายแห่งพลังงานสว่างวาบแมลงจำนวนมากพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว ทั้งแมลงระเบิดแมลงสังหารระยะประชิดระยะไกลทุกตัวล้วนพร้อมต่อการเผชิญหน้านี้ ไม่ว่าอย่างไรมันต้องการจะกัดกินวัสดุของหุ่นกลเซียนยักษ์ตรงหน้า แต่ก่อนที่พวกมันจะพร้อมต่อสู้หุ่นกลเซียนยักษ์ก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ฝ่ามือหนาปกคลุมท้องฟ้าและผืนวัตถุ ปลดปล่อยลำแสงเจิดจ้าคลื่นพลังไร้ลักระเบิดสายธารแห่งความว่างเปล่าจนแทบจะแอตกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนจะกำมือทั้งสองข้างคว้าเอาฝูงแมลงไว้แบบสุ่มๆจำนวนแมลงจึงลดลงไปกว่าครึ่งในพริบตา เมื่อเห็นฉากนี้แล้วนางพญาแมลงรีบออกคำสั่งให้เผ่าพันธุ์ของตนล่าถอยโดยไม่ต้องคิด เป็นความคิดที่ดี เสียงคำรามดังกึกก้องจากด้านบนของศีรษะ แม้ว่าในห้วงความว่างเปล่าจะไร้สื่อนำทางสำหรับการส่งคลื่นเสียง แต่หุ่นกลเซียนยักษ์ก็ยังปลดปล่อยจิตสังหารอันน่าสะพรึงออกข่มเหงเหล่าแมลงตรงหน้าอย่างโหดเหี้ยม คิดหนีเมื่อได้พบเหล่าจืองั้นหรือ โอกาสดีเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย เงาสีดำปกคลุมฝูงแมลงทั้งหมดแรงดึงดูดขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือร่างกายของเหล่าแมลงยักษ์ ฝ่ามือของหุ่นกลเซียนยักษ์เหยียดออกและพยายามที่จะหยิบนางพญาแมลงตัวน้อยคล้ายกับมดปลวก แต่แมลงนับไม่ถ้วนยอมสละชีวิตพุ่งเข้ามาตายแทนที่ พวกมันระเบิดตนเองต่อหน้านางพญา หมอกควันลอยล่องจนปกคลุมร่างเอาไว้ เมื่อควันสูญสลายไปร่างของนางพญาแมลงก็หายไปแล้ว สามารถใช้มิติอวกาศได้ ช่างมีเล่ห์เหลี่ยมมากจริงๆ หุ่นกลเซียนยักษ์ยืดตัวขึ้นพร้อมกับเหวี่ยงขาเตะฝูงแมลงอย่างไม่สบอารมณ์ ยังไงซะไม่ว่าทักษะมิติอวกาศของเจ้าจะเก่งกาจเพียงใด เจ้าก็ไม่อาจหลบหนีจากการติดตามของสัมผัสเทวะข้าได้ สุดท้ายแม้มีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัด ขณะกล่าวคำแมลงตัวยาวก็ทะลุผ่านรอยแตกของอวกาศออกมา ศีรษะของมันแยกออกราวกับกลีบดอกไม้ เมือกเหนียวไหลเยิ้มเผยให้เห็นร่างของนางพญาแมลงและเหล่าองครักษ์อยู่ณใจกลาง ในฐานะผู้คุ้มกันนางพญาแมลงเหล่านี้ล้วนถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี ระดับการวิวัฒนาการของแต่ละตัวสูงมาก ซึ่งมันกลืนกินแมลงที่แข็งแกร่งจากทั่วทุกมุมวัตถุ ความแข็งแกร่งทางกายภาพอย่างเดียวสามารถต่อสู้กับเหล่าเซียนได้อย่างไม่ด้อยกว่า นางพญาแมลงยังคงส่งสัญญาณที่เผยถึงความหวาดหวั่นและรบเร้าให้เหล่าองครักษ์พาตนออกไปจากที่นี้ตลอดเวลา มันไม่คิดผ่อนคลายและรู้สึกว่ายังไม่อาจหลบหนีได้พ้น และการคาดเดาของมันก็เป็นจริงในความว่างเปล่ามีรอยแตกของมิติถูกฉีกออก หอกดาบสายฟ้าสีทองอร่ามพลันปรากฏขึ้น สิ่งที่มันพุ่งทะยานเข้าหาไม่ใช่ร่างกายภาพของแมลง แต่เป็นร่างจิตวิญญาณ ผู้คุ้มกันนางพญาเคลื่อนไหวในทันที แมลงทั้งสามตัวพุ่งไปด้านหน้าโดยใช้จิตวิญญาณของตนเป็นเกราะป้องกันนางพญา ก่อนที่มันจะถูกแทงด้วยหอกสีทองของเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐาน และผู้พิทักษ์ที่เหลือวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วออกจากช่องทองด้านบน ไข่สีดำปรากฏขึ้นก่อนจะระเบิดออกรุนแรง คลื่นการระเบิดกระจายสั่นสะเทือนร่างของเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานภายในเขตแดนจิตสำนึกโดยตรง แต่เทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งนี้ เขาใช้ฝ่ามือตบแมลงทั้งหมดในคราวเดียว จนร่างแหลกสลายไม่ต่างจากยุง เจ้าโง่ คิดจริงๆ หรือว่าเมื่อข้าปรากฏตัวแล้วว่าจะสามารถข่มเหงข้าได้โดยง่าย เทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานเผยความเย้ยหยันผ่านใบหน้า ขาก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อไปมือเหยียดออกพร้อมกระชากจิตวิญญาณนางพญาแมลงออกจากทะเลแห่งจิตสำนึกอย่างง่ายดาย